ก่อนอื่นเรามาทำการหั่นในส่วนของขาหมูก่อนนะครับ หั่นเป็นชิ้นที่พอดีคำนะฮะ พอดีอันนี้ขาหมูเนี่ยมันเป็นขาหมูติดกระดูกนะฮะ นี่ครับ หั่นเป็นชิ้น แล้วก็มาเตรียมหั่นในส่วนของมะระนะฮะ ใส่น้ำลงไปในถ้วยนะครับ ตามด้วยเกลือครับ เกลือนี้จะช่วยทำให้มะระเนี่ยมันขมน้อยลงนะฮะ ผ่าหัวท้ายนะครับ แล้วก็เอาช้อนขูดในส่วนของไส้มันกับตัวเม็ดออกนะฮะ แล้วก็หั่นในส่วนของมะระนะฮะ ประมาณสัก 2 มิลนะฮะ หรือขึ้นอยู่กับเรานะครับ ว่าเราต้องการความหนามากน้อยเพียงไหนนะครับ แล้วก็แช่น้ำไว้ก่อนนะฮะ มาเตรียมในส่วนของใบมะกรูดฮะ แล้วก็พริกแดงจินดานะครับ ผ่าตรงกลางนะฮะ พริกแดงจินดา วัตถุดิบก็จะมีพริกแกงใต้ครับ ใบมะกรูดครับ พริกแดงจินดาครับ มีมะระฮะ แล้วก็ขาหมูที่เราหั่นไว้เรียบร้อยนะครับ คราวนี้เรามาผัดนะครับ ใส่น้ำมันลงไปฮะ ตามด้วยพริกแกงใต้ครับ ผัดพริกแกงใต้ให้ส่งกลิ่นหอมนะครับ เมนูนี้ผมอยากกินมะระด้วยนะฮะ ไม่ได้กินมะระนานมากแล้ว พอเริ่มหอมใช่ไหมครับ ตามด้วยขาหมูครับ ผัดผสมให้เข้ากันนะครับ ให้ขาหมูสุกในระดับหนึ่งนะฮะ เพราะว่าถ้าเรารีบใส่น้ำเนี่ย จะทำให้เนื้อหมูเนี่ยคาวได้นะฮะ ตามด้วยน้ำเปล่าครับ ปรุงรสชาติด้วยน้ำตาลทรายครับ รสดีครับ ซอสฝาเขียวครับ แล้วก็ซอสหอยครับ ซีอิ๊วขาวครับ แล้วก็ผัดต่อจนสุกนะฮะ ตามด้วยใบมะกรูดครับ แล้วก็ชิมรสชาติดูนะฮะ ได้รสชาติก็ตามด้วยมะระครับ ลงไปผัดต่อนะฮะ คราวนี้ก็ผัดจนมะระสุกนะครับ ผัดต่อจนมะระสุกนะครับ พอมะระสุกใช่ไหมครับ ก็ตามด้วยพริกแดงจินดานะครับ ลงไปผัดเพิ่มสีสันให้สวยงามนะครับ แค่นี้เองครับ ก็เสร็จแล้วนะฮะ ยังไงฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ